บ่ได้ฝึกบ่
มื้อวานบ่ มื้อวานให้ฝึก บ่ฝึกบ่
บ่ได้ฝึกบ่
บ่ได้ฝึกเลย
บ่ได้ฝึกบ่
มื้อวานให้ฝึกกันไว้บ่
กินสาม
กินสาม สามใส่
สามใส่
สามใส่ สามใส่
เออ
สามใส่ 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 กิน ไปเถอะ เฮ้ย ไม่ต้องซีเรียส แม่นบ่ล่ะ ไม่ต้องซีเรียส ไปนี่ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส
เบิดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
เออ เบิดแล้ว
หมด กินสอง
เอา เอาบ่
ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
พ่อใหญ่เจ้ากินตั้ง
ไปกิน
กิน
ไปกิน
เออ หนีแม่ หนีแม่น่ะ
ยัง มื้อวานนี่ไปไส มื้อวานนี่ไปไส
มื้อวานไปไส
ไปไส
กิน
มา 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 เอามือออก
เออ เข้าโรงพยาบาลอีก
กินได้ยังไง บ่แม่นว่า โอ้ย แล้ว เยี่ยม เบิ่งเห็นหน้าตา
กินสองแล้ว
เบิ่งเห็นหน้าตาบ่เนี่ย กินสองเต้า
เฮ็ดเฮือน เฮือนลำพัง
เอา เอา เดิน
ให้เราตอบเอฟซีก่อน หายไปไหนบ้าง
เออ เอา มื้อวานไปหยัง
กิน
มื้อวานถืกลมอัดมานะ
บอกเอฟซีดู มื้อวานไปไส เข้าโรงพยาบาล
ไปเฮ็ดเฮือน
เข้าโรงพยาบาล
ว้าว เข้าฮอดตัว
ตาอวมหนีครึ่งมื้อเมื่อวาน เจ้าบ่อยู่อะ ไปเยี่ยมเจ้าโรงพยาบาล
เฮ้ย มาก็มาติ
เออ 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 เออ
มาก็มา
เออ อย่าให้โมโห
อย่าโมโหนะ โอ้
เอ้ย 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 เอา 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 หยังเข้า
เข้าฮอด กินสอง มาตัวละ
เออ เอา กินสองบ่น่ะ
สอง
สองใส่
เออ เออ กินสองบ่
กินสอง เข้าฮอด
เอ้ย
เข้าฮอด
กินสอง คือบ่กินสอง
นี่ได้กินสองหมดเลยมัน
ไปนี่แล้วเนาะ
เสียดเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้ บ่กิน บ่กิน บ่กิน
บ่กิน แล้วแต่เจ้าแล้ว
โอ้
กินดิบนี่ตัวหนึ่งนี่
กินดิ
บ่กิน บ่กิน ไปเข้าฮอด ไปเข้าฮอด
กิน
พี่กลัว
เข้าฮอด
อ๋อ บ่มานี่วะเนาะ
เออ ก็เจ้าแล้ว ซื่อบื้อเนาะ
ซื่อบื้ออีกแล้ว เออ ไปไส
ไปไส ไม่มานี่เลยเนาะ
เอา เอา
ว้าว ว้าว
เอาไปยัง โอ้ย ผ่านแล้ว เอา จะได้คือเขา
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน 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 เอา เอา เอา
จับกิน
จับกินมา จับกินเลย
หนี
หนีมาดิตีพอ
เออ หนี
อีบัว
หนีมา หนีมา
มาที่ไหนอีบัว
หนีมา หนีมา หนีมา
เอาว่าได้อะ
หนีไปไหนเอาไป
บ่ได้หรอก
กิน เอา เอาไปบ่ได้เอา
เอามาใช่ป่ะ
เอา วัดเดี๋ยววัดเอาวัดมันตัวละ เออ อย่าย่าง เอ้ย
อุตส่าห์หนี
ไปไสมาเมื่อวาน เข้าโรงพยาบาล
เออ ถ่ายเด้
อ ให้ลาวเนี่ย เออ ถ่าย
ถ่าย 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 ถ่าย
เอ้า
ถ่าย ถ่าย
ไม่เสวนา
ไม่เสวนา เพิ่นว่า
ไม่เสวนา
ไม่เสวนา ดวงไว้อะ ดวงไว้อะ ดวงไว้คือม่วงเนี่ย
ไม่เสวนา ไม่เสวนา
เอ้า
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 เอ้า เอ้า
เข้าฮอส
เอ้า
บ่ให้กิน
เอ้า
เข้าฮอส
เอ้า
เอ้า เอ้า เอ้า เข้าฮอสกินอยู่
ไปเข้าโลด
ยัง
ไปเข้าฮอส
เอ้า เอ้า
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 กินข้าวหรือบ่ฮอสนี่
เอ้ย เจ้าอะไรเนาะ
ข้าวนี่เพิ่นเฮ็ดใส่หยังวะ เอ้า กินเลย ไม่เสวนา
ไม่เสวนาวะ
กิน แย่มา
มานี่
เอ้า ได้กินอีหลี เอ้า
มานี่โห
ไอ้
นี่
โอ้ พ่อใหญ่
เอ้า
ถืกเขาสอน
เอ้า
มาก็คือมา มาก็คือมา
ยัง ลงนี่แม่ห่วย
ห่วย เออ ตามใจ
ยังมากินข่อย
เอ้ย
เอ้า
ไป ไปฮอสห้อง
แล้วแต่ฮอสเจ้าตัวใด
พี้
เออ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น แม่น แม่น
เฮ้ย
แม่นไปฮอสพุ้น
แล้วงัวขึ้นเนี่ย
ฮอสนะ
บ่แม่นตัวนั้นบ่
บ่
เอ้า
เออ เขากินบ่ เข้าฮอสห้อง คนละตัวอยู่ เจ๋งเนาะ แต่ว่าวะ ฮะ คนละเจ๋งบ่ตัว เจ๋ง คนละเจ๋ง
ฮอสตัวบ่นี่
เออ ฮอสก่อนนะ ฮอส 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 อาย เอา เอา เอาวะ เอาวะ เจ้าสิไปไส
เด็ดยอดแท้
นึกว่าเฮ็ดหยัง ตกใจเบิด คิดว่าเจ้าเฮ็ดหยังเมื่อกี้
นึกว่าสิถอยงัวขึ้นไปพุ้นเด้อ
ไปจะมาคราวนี้แล้ว ไปจะได้กินสองนะ
เออ
เอ้า มา เอ้า เดี๋ยว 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 เอามา
เอามา เอาลง อย่า
เอาลง เอาลง
บ่ บ่ได้ บ่เอา
โอ้ย เดี๋ยว เจ้าอยู่นี่ ข่อยต้องกินเจ้า ห่วย จะมาจับนี่ อย่า ห่วย โอ้